ในปั๊มน้ำมันร้างที่เงียบสงัดมีเรื่องราวลึกลับซ่อนอยู่ ลองจินตนาการดูว่าหมาตัวหนึ่งเฝ้ารอครอบครัวที่หายไปนานถึงห้าปี มันยังคงรออย่างไร้หวังในความมืดแต่ทุกคืนมันยังคงอยู่ที่นั่นรอคอยสิ่งที่มันรัก แต่ทว่าเรื่องราวของมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของปั๊มร้างแห่งนี้ที่คุณไม่เคยคาดคิด ในตอนนี้ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในความมืดกำลังจะถูกเปิดเผย อย่าพลาดเพราะคุณอาจจะพบกับสิ่งที่คุณไม่อยากเชื่อ หมาหนึ่งตัวเฝ้ารอครอบครัวที่ปั๊มร้างนานห้าปีและเช้าวันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แสงแดดยามเช้าทาบลงบนพื้นปูนแตกร้าวของปั๊มน้ำมันร้าง สายลมเย็นพัดผ่านตู้ขายน้ำอัดลมเก่าที่มีคราบสนิมเกาะเต็มแผง เสียงใบไม้แห้งกรอบๆถูกลมพัดกลิ้งข้ามลานคอนกรีตที่เงียบสงัด ใต้เงาเสาไฟที่เอียงเอนมีหมาตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่เงียบๆ ขนของมันหยาบกระด้างแซมด้วยคราบดินโคลนและฝุ่นหนา ตาข้างหนึ่งเป็นฝ้าขุ่นแต่อีกข้างยังมองออกไปที่ถนนใหญ่ไม่กระพริบ มันรอ รอด้วยความเงียบรอด้วยความหวังที่ยังไม่ตายไปตามกาลเวลา มันเคยนั่งตรงนี้ทุกวันทุกเช้าทุกเย็น เมื่อห้าปีก่อนมันเคยนั่งที่เบาะหลังของรถคันเก่า จำกลิ่นผ้าเบรกไหม้จำเสียงหัวเราะจากเบาะหน้า และจำได้ว่ามีมือเล็กๆลูบหัวมันเบาๆแล้วหายไป เสียงรถยนต์หายไปพร้อมเสียงร้องไห้ จากนั้นก็ไม่มีใครกลับมาอีกเลย มันไม่ย้ายที่ ไม่เคยวิ่งหนีไปไหน คืนหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าจนหลังคาโลหะสะเทือน มันกลัวจนตัวสั่นแต่ก็ยังไม่ลุกหนี บางคืนได้ยินเสียงคล้ายรถคันเดิมผ่านหน้าไป มันลุกขึ้นทันทีเห่าดมพื้นถนนแต่นั่นก็เป็นแค่เสียงผ่าน ทุกเช้ามันเงยหน้ามองท้องฟ้า จ้องเส้นขอบฟ้าเผื่อว่าจะมีใครกลับมา แต่ไม่มี จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง อากาศเย็นกว่าทุกวัน ลมหยุดนิ่ง ท้องฟ้าหม่นเหมือนก่อนพายุเข้า หมาตัวนั้นลุกขึ้นช้าๆเดินไปยืนตรงหน้าตึกขายของร้าง มันหันหัวไปตามเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังมาจากด้านหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นแห้งๆทีละก้าว กลิ่นคุ้นๆลอยมาตามลม กลิ่นสบู่เด็กผสมกลิ่นน้ำหอมราคาถูก กลิ่นที่มันจำได้แม่นยำยิ่งกว่ากลิ่นอาหาร ตาของมันเบิกกว้าง ขาทั้งสี่สั่นเล็กน้อย มันหายใจแรงขึ้นหางเริ่มกระดิก แต่เมื่อมันหันกลับไปเต็มๆ ตรงหน้าคือผู้หญิงคนหนึ่ง เธอใส่เสื้อยืดสีซีดกับกางเกงยีนขาดขาด ใบหน้าเธอคล้ายใครบางคนที่มันเคยรู้จัก แต่ในตาของเธอว่างเปล่า ริมฝีปากเธอยิ้มแผ่วเบาแต่ไม่มีแววดีใจ มือของเธอเอื้อมมาช้าๆหมาตัวนั้นไม่กล้าขยับ มันได้กลิ่นเลือดจางๆปนมากับกลิ่นสบู่ มือของเธอเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสหัวมัน ทันใดนั้น ขนที่หลังของมันลุกชัน เสียงบางอย่างดังแว่วจากในตึก เสียงคล้ายคนหัวเราะแหบแห้งจากมุมมืด หมาตัวนั้นหันไปตามเสียงทันที แต่พอกลับมามองอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้น ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เธอหายไป หมาตัวนั้นยืนค้างอยู่นิ่งๆลมหายใจของมันกระชั้นขึ้น มันดมพื้นตรงที่เธอยืนเมื่อครู่ กลิ่นยังอยู่ แต่น้ำหนักของกลิ่นเบาจนผิดปกติ เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนจริง มันเดินเข้าไปในตึก แสงจากภายนอกค่อยๆหายไปเมื่อมันก้าวลึกเข้าไป กลิ่นอับชื้นและเชื้อราฉุนขึ้นจมูก พื้นเย็นเฉียบและเปียกแฉะเหมือนมีน้ำซึมจากใต้ดิน เสียงแหบๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม มันหยุด ตาจ้องไปที่มุมอับใต้บันได ในเงามืดนั้นมีเงาคนขยับอยู่ช้าๆหมาตัวนั้นขู่ต่ำเสียงขู่แหบและสั่น แต่เงานั้นไม่หยุด มันขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย เสียงลากเท้าคลืดคลาดลากผ่านพื้นซีเมนต์ หมาตัวนั้นถอยหลังช้าๆแต่เมื่อมันจะหันวิ่งกลับออกไป ประตูตึกปิดเองดังปัง เสียงสะท้อนก้องทั่วตึก เงานั้นหยุดตรงหน้าเพียงไม่กี่เมตร จากในเงามืดมีมือขาวซีดยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวบิดเหมือนไม่มีข้อต่อ ปลายนิ้วมีคราบบางอย่างสีดำแห้งกรัง แล้วเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหัวของมัน เสียงเด็กผู้หญิง เสียงเดียวกับที่เคยลูบหัวมันเบาๆบนรถเมื่อห้าปีก่อน อยู่ด้วยกันนะ เสียงนั้นหวานแต่เย็นเยียบจนกระดูกสั่น หมาตัวนั้นเห่าลั่นครั้งหนึ่ง เสียงสะท้อนดังกลับมาหลายเท่า แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครนอกจากเงานั้น เงานั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า มือขาวซีดค่อยๆขยับไปข้างหน้า มันรู้สึกถึงความเย็นจากนิ้วที่ใกล้เข้ามา เหมือนจะสัมผัสมันได้ เหมือนจะได้สัมผัสบางสิ่งที่เคยหายไปนานแล้ว หมาตัวนั้นไม่สามารถขยับได้ มันยืนนิ่งแข็งทื่อเหมือนถูกสะกด เงานั้นขยับนิ้วออกไปอีกนิด และมันก็สัมผัสที่หัวของมัน นิ้วเย็นๆทาบอยู่บนขนสากๆและเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง อย่ากลัวเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป มันหายใจไม่ออก เหมือนลมหายใจหายไปจากร่างกาย ทุกสิ่งรอบตัวมันกลายเป็นเงามืด และเสียงของเธอก็พาไป พาไปสู่ความรู้สึกที่หายไปนาน มันไม่สามารถขยับตัวได้ และเมื่อมันพยายามจะมองไปข้างหน้า สิ่งที่เห็นกลับทำให้มันตกใจจะลืมหายใจ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เริ่มเบลอ เริ่มละลายไปกับความมืด เหมือนน้ำหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเงา ดวงตาที่มองมาจากในความมืด เป็นแค่รอยแผลเป็น รอยที่เหมือนจะมาจากการขูดขีด หรือรอยจากอะไรที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ สายตาของมันไม่ได้มองเห็นแค่ผู้หญิง แต่ยังเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในความมืด สิ่งที่รอคอยบางอย่าง รอคอยการกลับมาของมัน มันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเสียงนั้นก็ดังขึ้นในหัวของมันอีกครั้ง ถึงเวลาของเราแล้ว หมาตัวนั้นหันขวับไป แต่มันไม่ได้เห็นใครเลย แสงจากภายนอกเริ่มจางหายไป เพียงความมืดมิดที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง และในที่สุด มันก็รู้ว่ามันไม่ได้อยู่คนเดียวในที่แห่งนี้ หมาตัวนั้นยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด แต่ในความมืดนั้นมันเริ่มได้ยินเสียง เสียงหายใจหนักๆคล้ายกับการหายใจของสิ่งมีชีวิต มันไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากที่ไหน แต่กลับรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวรอบๆตัว เหมือนมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ มันค่อยๆเห่าดังขึ้น ครั้งนี้เสียงเห่าของมันสะท้อนกลับมาแปลกๆ เหมือนมีอีกเสียงหนึ่งเห่าตอบ เสียงนั้นเบาและแหบแห้ง เหมือนมาจากความมืดลึกๆที่หมาตัวนั้นไม่สามารถเห็นได้ มันยืนอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มีความรู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้าดูจากทุกทิศทาง และแล้วมันก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดูใกล้กว่าครั้งก่อน เสียงที่ขยับมาจากมุมมืดข้างๆ มัน เสียงหายใจร้อนๆที่เหมือนจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หมาตัวนั้นเริ่มตกใจ มันวิ่งไปในทิศทางที่คิดว่าจะออกจากที่นี่ได้ แต่ทุกครั้งที่มันวิ่ง มันกลับไปที่เดิม เส้นทางไม่สิ้นสุด เหมือนว่าไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็เจอแต่ความมืดที่คลุมเงียบไปทุกที่ ไม่มีทางออก ไม่มีทางหลบหนี ในที่สุด มันหยุดยืน หันกลับไปมองที่มุมมืดที่เพิ่งได้ยินเสียง ทันใดนั้นมันเห็นบางสิ่ง สิ่งนั้นเคลื่อนไหวไปมาในความมืด ดวงตาสีแดงจดจ้องมาที่มัน เหมือนมันกำลังถูกจับตามองจากบางสิ่ง หมาตัวนั้นพยายามขยับไปอีกครั้ง แต่ขาเริ่มหนัก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในหลุมดำ เสียงหัวเราะแหบๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เสียงที่มาจากที่ไกลๆจนมันเริ่มรู้สึกเหมือนสิ่งนั้นไม่ได้มาจากที่นี่ แต่มาจากโลกอื่นที่ไม่มีทางหลบหนี และในขณะที่มันหันไปมอง แสงไฟจากข้างนอกที่เริ่มส่องเข้ามา ก็ส่องไปที่ร่างของมัน มันรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป แสงที่เข้ามาจากภายนอกทำให้เงาของสิ่งที่อยู่ในมืดเบลอหายไป แต่เสียงนั้น เสียงหัวเราะยังคงดังก้องในหูของมัน และในตอนนั้นเอง หมาตัวนั้นก็รู้ว่ามันไม่อาจหลีกหนีจากสิ่งที่เฝ้ารออยู่ที่นี่ได้ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของปั๊มร้างแห่งนี้ ของที่นี่ที่มันยังคงเฝ้ารอและคอยกลับมาหามัน จนกว่าจะถึงวันหนึ่งที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์ หมาตัวนั้นรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ มันไม่สามารถขยับไปไหนได้อีกแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ส่วนหนึ่งของความมืดที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด และทุกๆครั้งที่มันพยายามหันหลังหนี เสียงหัวเราะที่แหบแห้งก็จะตามมาทุกที เสียงที่เหมือนจะมาจากทุกทิศทาง เสียงที่บอกให้มันรู้ว่าไม่มีที่หนี ไม่มีที่หลบ มันเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกที่ถูกหลอมรวมกับความทรงจำเก่าๆ สิ่งที่เคยมีชีวิตกลับกลายเป็นเพียงเงาในเวลานี้ เหมือนว่ามันไม่ได้มีตัวตนจริง เพียงแต่เฝ้ารออะไรบางอย่างที่มันเองก็ไม่เข้าใจ แต่มันรู้ มันรู้ดีว่า การรอคอยของมันจะไม่มีวันจบสิ้น เหมือนกับการวงเวียนในวงกลม ทุกสิ่งที่เคยเป็นความทรงจำกลับเริ่มเลือนลาง เงาของผู้หญิงคนนั้นเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ยิ้ม เธอมองมาที่มันด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า เงาที่อยู่ในมุมมืดขยับเข้าใกล้ และมันก็รู้ มันจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่มีใครกลับมา ไม่มีใครจะมาช่วย และเสียงนั้น เสียงที่เคยได้ยินจากในความมืด จะตามมันไปทุกที่ เสียงที่ทำให้มันรู้ว่า มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ ส่วนหนึ่งของปั๊มน้ำมันร้าง ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ไม่มีวันจบ จนกระทั่งความมืดกลืนกินทุกสิ่ง และหมาตัวนั้นก็หายไป กลายเป็นอีกหนึ่งเงาที่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำของสถานที่นี้ ตลอดกาล หมาตัวนั้นหายไปในความมืด ไม่มีใครเห็นมันอีกเลย ไม่มีใครได้ยินเสียงเห่าของมันที่เคยดังอยู่ทุกวัน มันกลายเป็นเงาในปั๊มน้ำมันร้างที่ไม่มีวันหายไป แต่บางครั้ง หากมีใครขับรถผ่านไปในช่วงยามเย็น หรือในเช้าวันที่แสงแรกของดวงอาทิตย์ยังคงส่องผ่านม่านหมอกบางๆ พวกเขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงาของสถานที่ร้างนั้น อาจเป็นเพียงการมองเห็นจากหางตา หรือแค่ความรู้สึกที่เหมือนมีใครบางคนมองตาม แต่สำหรับผู้ที่เคยเดินผ่านไป หรือผู้ที่เคยแวะมาที่นี่ในวันหนึ่ง พวกเขาจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางครั้งเสียงเห่าหรือเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบา จะดังขึ้นจากมุมมืด แต่เมื่อหันไป มันจะเงียบลง เหมือนการรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุด และในบางคืนที่แสงไฟจากปั๊มเริ่มดับลง หากตั้งใจฟังให้ดี คุณอาจจะได้ยินเสียงหายใจหนักๆ เสียงคล้ายกับสิ่งที่เคยมีชีวิต แต่ตอนนี้ กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ส่วนหนึ่งของความเงียบและความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกๆ คืน มันยังคงเฝ้ารอ รอใครบางคนกลับมา รอความหวังที่อาจจะไม่เคยมี รอจนกว่าผู้คนจะลืมเลือน แต่ก็ยังคงมีบางสิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น ตลอดไป ในความมืด และในคืนหนึ่งที่ลมพัดผ่านเส้นทางที่ปั๊มร้าง เสียงลมพัดผ่านท่ามกลางความเงียบ เสียงนั้นพัดกระทบกับตู้ขายน้ำอัดลมเก่าที่เต็มไปด้วยสนิม และในความมืดนั้น หากใครบางคนเดินผ่าน พวกเขาจะได้ยินเสียงขูดขีดจากที่มืดมิด เสียงที่คล้ายกับเท้าที่ลากบนพื้นซีเมนต์ บางครั้ง เสียงนั้นอาจมาพร้อมกับกลิ่นฝุ่นที่เกาะเต็มอากาศ กลิ่นเก่าๆของสิ่งที่เคยมีชีวิต และเมื่อพวกเขาหันไป อาจจะเห็นเงาคนยืนอยู่ในที่มืด เงาที่เหมือนจะยิ้ม แต่ยิ้มที่ไร้ชีวิต ดวงตาของมันว่างเปล่า เหมือนมันยังคงรอ รอสิ่งที่ไม่เคยกลับมา หากคุณเดินไปใกล้ คุณอาจได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนการหายใจ เสียงที่ชวนให้รู้สึกหนาว เสียงที่มาจากที่ลึกๆในมุมมืดของปั๊มน้ำมันร้างแห่งนั้น เป็นเสียงที่เหมือนจะกระซิบบอกว่า ยังมีบางสิ่งที่รออยู่ที่นี่ และบางครั้ง หากคุณยืนอยู่ในที่นั้นนานพอ คุณอาจจะเห็นแสงไฟจากท้องฟ้าหายไป และแสงนั้นจะไม่กลับมาอีก เพราะที่นี่ไม่มีวันสว่าง ที่นี่ยังคงเป็นบ้านของการรอคอย บ้านของความเงียบ บ้านที่ไม่มีทางออก ที่ซึ่งหมาตัวหนึ่งยังคงเฝ้ารอ เฝ้ารอตลอดไป และเมื่อคืนวันหนึ่งที่อากาศเริ่มเย็นลง ปั๊มน้ำมันร้างนั้นก็กลับมาเงียบสงัดเหมือนเคย ไม่มีเสียงรถยนต์ผ่านไปมา ไม่มีเสียงของผู้คน และในความมืดนั้น เสียงกระซิบที่เคยมีตอนกลางคืนก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ได้มาจากในมุมมืด มันมาจากที่ใกล้กว่าเดิม เสียงนั้นแผ่วเบาแต่กระจ่างชัดในหู เหมือนเสียงจากด้านหลัง รออยู่ เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง หมาตัวหนึ่งที่เคยเฝ้ารออยู่ที่นี่ ยังคงอยู่ในเงามืดนั้น มันนั่งอยู่ตรงที่เดิม ขนสากของมันเริ่มเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบดิน ตาของมันมองไปยังทางเดินที่ทอดยาวไปจนสุด เหมือนกำลังเฝ้ารอใครสักคน หรือบางที มันอาจกำลังเฝ้ารอสิ่งที่ไม่เคยกลับมา แต่ที่ปั๊มร้างแห่งนี้ ในคืนที่แสงจากดาวส่องต่ำลง มันยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เฝ้ารอ จนถึงเช้าของวันใหม่ ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่นี่เป็นสถานที่ที่เวลาหยุดนิ่ง เหมือนกับการที่หมาตัวนั้นไม่เคยจากไป มันยังคงเป็นเงาที่อยู่ท่ามกลางความมืด และทุกครั้งที่มีใครผ่านไป พวกเขาจะไม่เห็นมัน แต่บางครั้ง หากคุณตั้งใจฟังดีๆ คุณจะได้ยินเสียงขยับเล็กน้อย เสียงขูดขีดจากที่มืดมิด เสียงที่บอกให้รู้ว่า บางสิ่งที่เคยมีชีวิต ยังคงอยู่ที่นั่น ในความเงียบสงัด ในความรอคอยที่ไม่มีวันจบ ในคืนที่เงียบสงัดที่สุด เมื่อแสงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆดำหนา และอากาศรอบๆเริ่มรู้สึกเย็นเยือก เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่มา เสียงคล้ายกับเท้าที่ลากไปบนพื้นซีเมนต์เก่า เสียงฝีเท้าที่น่าขนลุก เหมือนใครบางคนที่เดินอยู่ในมุมมืดของปั๊มร้าง ไม่มีเงาไม่มีร่าง แต่เสียงนั้นยังคงดังต่อไป เสียงที่เบาและแหบแห้ง เหมือนเสียงที่เคยได้ยินจากหมาตัวนั้น และจากในความมืดนั้น ใครบางคนก็เดินออกมา แต่ไม่ใช่คน มันเป็นเพียงเงาที่ขยับไปมา เหมือนการเคลื่อนไหวที่ไม่มีตัวตน เงานั้นค่อยๆเดินไปยังที่ที่เคยเป็นจุดที่หมาตัวนั้นนั่งอยู่ มันหยุด เหมือนกำลังมองไปยังสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และในขณะนั้น แสงจากดวงจันทร์ที่เพิ่งโผล่ออกมาจากเมฆ ส่องลงมาในปั๊มน้ำมันร้าง แสงนั้นส่องผ่านหน้าต่างที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และส่องไปที่พื้น ที่ตรงจุดที่เงานั้นยืนอยู่ ในแสงนั้น หมาตัวนั้นปรากฏตัวขึ้น มันยืนอยู่ที่เดิม ขนสากของมันยังคงเปียกชื้นจากฝนที่ตกหนักหลายวันก่อน ตาของมันยังคงมองไปที่ทางเดินที่มืดมิด มันยังคงเฝ้ารอ เฝ้ารอสิ่งที่ไม่เคยกลับมา สิ่งที่มันเคยคาดหวัง เสียงลมพัดผ่านอย่างเงียบๆ และเงาที่เดินออกมาจากความมืดก็หายไป หายไปเหมือนกับไม่มีตัวตน และในความมืดนั้น หมาตัวนั้นยังคงอยู่ที่เดิม ยืนอยู่ในที่นั้น ไม่เคยขยับไปไหน และรอคอยอย่างไม่มีวันจบ มันกลายเป็นเงาที่ซ่อนอยู่ในปั๊มน้ำมันร้าง เป็นส่วนหนึ่งของความเงียบที่ไม่เคยจางหาย ที่นี่ เป็นสถานที่ที่เวลาไม่เคยเดินไปข้างหน้า มันหยุดอยู่ที่จุดนั้น และทุกสิ่งยังคงรอ รอความกลับมาที่ไม่เคยมา ในความมืดนั้น เสียงฝีเท้าเริ่มเบาลงอีกครั้ง ราวกับสิ่งที่เคยอยู่ที่นี่กำลังกลับเข้ามา แต่ในคราวนี้มันไม่ใช่หมาตัวนั้น มันเป็นบางสิ่งที่ยังคงวงเวียนอยู่ในปั๊มร้างนี้ มันคล้ายกับการเฝ้ารอของสิ่งที่ไม่มีวันได้พบกัน เงาของหมาตัวนั้นยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ มันไม่เพียงแค่รอ มันกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ กลายเป็นเงาที่เกาะติดกับพื้นซีเมนต์ที่เปียกแฉะ และทุกคืน ถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณอาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบา เสียงขยับจากที่มืดมิด เหมือนหมาตัวนั้นยังคงเดินวนอยู่ในที่นี้ มันรอ รออะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถหาคำตอบได้ เสียงลมหายใจที่เคยแผ่วเบา ตอนนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนในความมืด ทุกสิ่งรอบๆกลายเป็นที่ว่างเปล่า และหมาตัวนั้น ยังคงยืนอยู่ในที่เดิม ทุกครั้งที่ใครสักคนขับรถผ่านไป ทุกครั้งที่มีใครเดินเข้ามาใกล้ จะมีเสียงขู่แผ่วเบาดังขึ้น เสียงของมันที่ไม่ได้ขู่ใคร แต่เป็นการขู่ตัวเอง เพราะมันรู้ดีว่า มันไม่มีทางออกจากที่นี่ มันไม่มีที่ไหนที่จะหนีไปได้ และในตอนนั้นเอง แสงจากไฟหน้ารถที่สาดส่องเข้ามาในปั๊มร้าง จะพาผู้คนกลับไปสู่ความรู้สึกนั้น ความรู้สึกที่บางครั้ง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง หรือได้ยินเสียงบางอย่างจากที่ไหนสักแห่ง เสียงที่บอกว่า อย่าไป เสียงที่คล้ายกับเสียงของหมาตัวนั้น เสียงที่บอกให้รู้ว่า ที่นี่ มันไม่เคยหลุดพ้นจากการเฝ้ารอ มันยังคงรอ รอสิ่งที่ไม่เคยกลับมา รออย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับความมืดที่ไม่มีวันจางหาย เมื่อเวลาผ่านไป ปั๊มน้ำมันร้างนั้นเริ่มกลายเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของตำนาน ไม่มีใครหยุดแวะที่นี่อีกแล้ว ไม่มีใครได้ยินเสียงเห่าของหมาตัวนั้น หรือเสียงฝีเท้าที่เคยดังไปทั่วบริเวณ ความเงียบค่อยๆครอบงำทุกสิ่ง ทุกๆ คืน แสงไฟที่เคยสว่างจางหายไป ทิ้งไว้เพียงความมืดและความเงียบสงัดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่บางครั้ง หากคุณเดินผ่านที่นั่นในยามดึก บางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ยังคงอยู่ในที่นั้น บางสิ่งที่ไม่เคยหายไป ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ ของความทรงจำที่ยังคงอยู่ลึกในใจของผู้คน และเมื่อคุณมองไปยังที่นั่น คุณอาจจะเห็นแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบางๆ สะท้อนบนพื้นซีเมนต์ที่มีคราบฝุ่นเก่าๆ และในแสงนั้น บางทีคุณอาจเห็นเงาเล็กๆขยับไปมา เหมือนหมาตัวนั้นยังคงเฝ้ารอ เฝ้ารอสิ่งที่มันเคยรัก หรือเฝ้ารอการกลับมาของครอบครัวที่มันเคยผูกพัน แต่มันไม่ได้รู้ว่า มันไม่เคยจะพบกับพวกเขาอีก ที่นั่นมันกลายเป็นที่ที่ไม่อาจหลุดออกมา กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เหมือนการเฝ้ารอที่ไม่มีวันจบสิ้น และในทุกๆคืนที่ท้องฟ้าดับมืด เมื่อแสงจากดวงจันทร์ส่องมาบางๆ เสียงนั้น เสียงของหมาตัวนั้น ยังคงลอยอยู่ในอากาศ ในความมืดที่ไม่เคยสิ้นสุด เหมือนการเฝ้ารอที่ค้างอยู่ในใจ เหมือนคำสัญญาที่จะไม่ถูกลืม และที่ปั๊มน้ำมันร้างแห่งนี้ ยังคงเป็นบ้านของการรอคอย บ้านที่ยังมีเงาของหมาตัวนั้น ที่ยังคงรอการกลับมาของสิ่งที่มันรัก ตลอดไป